สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมจะ รีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้รีวิวนะครับรีวิวก่อนลงขายเลยนะครับ ขายในราคานี้เลยนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูก่อนว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรบ้างให้ลูกค้านะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ในราคาเริ่มต้นดาวที่ 300,000 เอ้ยเริ่มต้นดาวที่ 35,000 บาทนะครับ หรือว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้สีดำนะครับ สีเดิมทั้งคันยังไม่เคยเคลมสีนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมบะนะครับ แต่จะมีการทำสีแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะไปเก็บงานเก็บรายละเอียดตรงไหนบ้าง วันนี้จะใน นิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว รีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ ว่าเราจะเก็บงานอะไรบ้างให้ลูกค้านะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ เป็นเครื่อง 2,520 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Vigo Champ ปี 2012 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo Champ คันนี้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ จดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะครับ เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 วันนี้ขออนุญาตปิดเข้าบนแผ่นป้ายทะเบียนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ ขอรูปถ่ายทาง ไลน์ได้ครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ID Line 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ID Line มาได้เลยนะครับ ผมก็จะส่งรูปรถภาพนิ่งให้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวรีวิวช่วงล่างให้ดูด้วยนะครับ รีวิวช่วงล่างให้ดูด้วย เพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านไม่ได้มาดูรถนะครับ ก็ จะ ต้องได้เห็นกันหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับรถคันนี้นะครับ จะมีการเก็บสีให้ไหมนะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ แต่ยังไม่มีการเคลมสีมานะครับ แล้วก็ เราจะดูว่าเราจะไปทำสีตรงไหนให้บ้างนะครับ มีร่องรอยตรงไหนนะครับแล้วเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรให้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ราคาเริ่มต้นคันนี้นะครับ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ ราคานะครับจัดไฟแนนซ์ที่ 350,000 บาทนะครับ ราคา 385,000 บาท Toyota Vigo Champ เครื่อง 2,500 ปี 2012 นะครับ 385,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ ดาว 35,000 ก็ได้งวดพันกว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Vigo Champ โทรหาได้เลยที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ อันนี้ เอาแบบชัดเจนเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่กันชนหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้มันมียังไงบ้างนะครับคันนี้มาสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กันชนหน้านะครับ มีร่องรอย ขีดข่วนนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีร่องรอยเนี่ยนะครับ เนี่ยต้องไปเก็บงานให้นะครับ อันนี้เก็บงานให้ดูแล้วนะครับ ไฟตาเดิมนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมเดิมนะครับ ไฟตาตัวเดิมนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้นี่ มีร่องรอย เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้นะครับ บางๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ร่องรอยฝั่งทางด้านข้างประตูนะครับ ก็จะมีจุดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ประตูร่องรอยนะครับ นี่ก็เป็นรอยขูดนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ถามว่าเก็บงานให้ได้ไหมเก็บให้ได้นะครับ เก็บให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ก่อนได้เลยนะครับ กระจกด้านหน้าโตโยต้าเดิมแท้นะครับโตโยต้าเดิมแท้นะครับ แล้วก็ร่องรอยตะเข็บนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ หลายคนไปซื้อรถยังไม่ค่อยได้ดูนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ก็จะเนียนนะครับ ไม่เป็นสนิมนะ เห็นไหมครับ ก็จะเนียนๆดีนะครับ สีหลังคาเดิมๆนะครับ บางๆนะครับ อันนี้บางๆเดิมๆนะครับ ส่วนนะครับ แล้วก็มานะครับ มาที่ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น Hilux แล้วก็ 3.0 D4D แต่ที่จริงเขาอันนี้เอามาติดนะครับ ที่จริงมันจะเป็นเครื่อง 2,500นะครับ ไม่มีตัวนี้ไม่มี VN Turbo นะครับ เป็นเครื่อง 2,520 แรงม้าธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะครับ Vigo Champ หลายคนสงสัยนะครับ Vigo Champ ทำไมเขาขายกันถูกจังราคาถูกจัง มันมีหลายเครื่องหลายตัวนะครับ ตัวไหนขายแพง มันจะมีตัว VN Turbo เครื่อง 144 แรงม้า ตัวธรรมดา 120 แรงม้า มันมีหลายตัวหลายขนาดหลายรุ่นนะครับ เป็นรุ่นย่อยของมัน แต่ลักษณะโฉมจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวเครื่องยนต์แล้วก็เทอร์โบนะครับ มันจะมีระบบที่ต่างกันนะครับ แต่ตัวรถจะเหมือนกันนะครับ ตัวรถภายนอกนี่จะเหมือนกันเลยนะครับ Vigo Champ ก็ต้องศึกษาดูว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ หลายเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เครื่อง 2005 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ ภายในนะครับก็จะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ก็คือสะอาดสะอ้านประตูเดิมนะครับ ตัวนี้ประตูเดิมร่องรอยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ หลายคนหลายคลิปที่เขาทำกันก็ดึงนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ไม่ต้องดูครับ ไม่เคยแกะเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เดิมหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยนะครับ หลังของหลังคานะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับที่พับใส่แว่นได้เรียบร้อยมีให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังด้วย ตัวนี้ภายในจะค่อนข้างจะสวยสะอาดนะครับ แล้วก็เบาะคงเบาะแคบนะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ ด้านข้างคันนี้ก็จะเหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวคันนี้นะครับในราคา 385,000 บาท บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนของจังหวัดไหนก็ได้นะครับ เราสามารถจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อีสานนะครับ ทุกที่นะครับ ผมมีไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับ ยกเว้นนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ไม่เดินทางไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ลูกค้านะครับ ดูนะครับ อันนี้คือสวยๆภายในเลยนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดลดได้ไหมลดได้นะครับ ราคา 385,000 บาทนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์เงินสดเงินผ่อนได้หมดในราคานี้ ดาวเริ่มต้น 35,000 บาทสำหรับ Toyota Vigo Champ 2012 เครื่อง 2,500 120 แรงม้าคันนี้นะครับ อาจเป็นของท่านไปเลยนะครับ มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กระบะด้านข้างจะเป็นสีเดิมๆนะครับโทนเดิมๆฟังเสียง บางๆนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 16 สวยๆเลยนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ ตัวนี้ยางไม่ต้องพูดถึงยางดี4เส้น ดุมล้อเดี๋ยวผมทำสีแดงให้หรือว่าสีดำแล้วแต่ลูกค้าชอบสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายกระบะนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานสวยๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีแต่งไม่มีหักนะครับ ไฟท้ายสวยมากเลยกันชนท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายมีการแต่งมาโครเมียมมาเรียบร้อยจากเจ้าของเดิมนะครับ คันนี้ย้ำนะครับ ยังไม่มีการขัดสี ยังไม่มีการเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้รีวิวให้ลูกค้าได้ดูสดๆเลยว่ารถซื้อมาในราคาสภาพนี้แบบนี้ แล้วเราขายกันในราคา 385,000 แต่เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ ก็มีตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ อันนี้แน่นอนนะ แล้วก็เช็คผ้าเบรกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวไหนมันมีรั่วมีซึมเราก็เก็บงานให้นะครับ แต่ถ้าใช้งานไปแล้วแล้วมีรั่วมีซึมก็ลูกค้าก็ต้องดูแลนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าจริงๆแล้วก่อนรถจะออกจากร้านเราก็ดูแลให้นะครับ ทุกอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็น Vigo Champ ท้ายสีเดิมนะครับ อันนี้เป็นตัว G ติดใหม่นะครับ ตัว G นี่ติดใหม่นะครับ ตามปกติจะต้องเป็นตัว E นะครับ อันนี้เป็นตัว E กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นตัว E ไม่ใช่ตัว G นะครับ ขอย้ำนะ ไม่ใช่ตัว G นะครับ ถ้าเป็นตัว G จะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับ อันนี้ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เห็นไหม ฝาท้ายเดิมๆของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีพื้นไม่มีผุนะครับ ดูนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คสวยมากนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ ดูเนี่ย อันนี้ยังไม่มีการพ่นแว็กอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือสภาพนี้เลยเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยลักยิ้มนิดนึง นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับมีรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นรอยบุบนะครับอันนี้นิดนึงตัวนี้เนี่ยนิดเดียวนะครับอันนี้สีเดิมนะครับ เนี่ยแล้วก็ตรงประตูตัวนี้นะครับ มีรอยบุบนิดนึงนะครับถ้าดูจริงๆดูไม่ออกนะถ้าความเงางามอ่ะก็ลูกค้าจะดูไม่ออกเลยว่ามีรอยบุบนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้ก็มี2จุดนะครับฝั่งทางด้านขวานะครับแต่ภายในนะครับกระจกเดิมนะครับโตโยต้าเดิมหมดทุกอย่างนะครับคันนี้อันนี้ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้นะครับก็มีการเคยทำสีมาเล็กๆน้อยๆคือตรงนี้นะครับเนี่ยเคยทำมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ปึ๊บนะครับภายในนะครับก็มาในสภาพนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับอยากดูรถตัวจริงก็เข้ามาดูได้ที่จังหวัดมหาสารคามถนนสารคามโกสุมนะครับอันนี้นะครับเห็นสวยๆนะครับไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับมีหมดนะครับกระจกด้านข้างพับได้นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 103,600 กิโลนะครับรถมือสองเรายังไม่การันตีเลขไมล์ทุกคันนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็น
มีฝนฟ้าคะนอง
นะครับก็สวยนะครับอันนี้เป็นกล้องนะครับมีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมกล้องถอยนะครับนี่ กล้องถอยนะครับนี่ผมใส่เกียร์ถอยไว้เปิดสวิตช์กล้องถอยมีนะครับพร้อมเรียบร้อยนะครับคันนี้ โอเคเลยสบายเลยนะครับ อันนี้รถใช้ทานค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าดูยังไงนะครับดูที่หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็ไม่มีร่องรอยเบรกมือก็ สะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว G นะครับตัว G จะมี ถุงลมนิรภัยตรงนี้อันนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E นะครับอันนี้สวยมากนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับก็เดิมๆนะครับนี่เนียนๆเดิมๆหมดเลย นะครับคันนี้ อ่ะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูช่วงล่างกันนะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ให้ดูหมดเลยรายละเอียดต่างๆนะครับประตูด้านข้างเดิมๆนะครับเนี่ยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้า สนใจนะครับโอนมัดจำได้เลยที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับก็โทรสอบถามดู add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ID line 0985984026 นะครับขออนุญาตให้ดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องสวยๆนะครับแผ่นฝากระโปรงแผ่นฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ น็อตนะครับมีการขยับเขยื้อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็น็อตแก้มนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน้ำมันเบรกใสปิ้งเลยนะครับห้องเครื่องนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับดูครับผมให้ดูนะครับเห็นไหมนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ตรงน็อตนะยังไม่มีการขันอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับร่องรอยนะครับเห็นไหมนี่นะครับเดิมหมดเลยนะเนี่ยนี่นะครับแล้วก็ต่างๆนะครับกระปุกหม้อน้ำเดิมนะครับน้ำยาหม้อน้ำใสปิ้งเลยนะครับรถคันนี้ใช้งานไม่เยอะนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ น่าจะเป็นไมล์แท้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สายพาน timing ตัวนี้น็อตสายพาน timing ยังไม่มีการขันเลยนะครับ ยังนี่ยังเป็นตัวเดิม mark ตัวเดิมหมดเลยนี่นะครับเนี่ยทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวเลยแสดงว่ารถคันนี้ไมล์น่าจะเป็นไมล์แท้นะครับ แล้วก็หม้อนงหม้อน้ำนะครับ รอยอาร์คตัวเดิมหมดเลยนะครับ อยู่ครบหมดนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็รอย mark ต่างๆ ของเครื่องยนต์นะครับ อยู่ครบหมดคือว่าสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับนี่ นะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ติดฟิล์มปลอดให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆ งามๆไปเลยนะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านท่านนะครับ นี่นะครับเอามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวว่าลูกค้าจะว่ายังไงกันนะครับ แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้ฟังกันเลย นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องเสียงก่อนแป๊บนึงนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ บอกได้เลย นะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเลยนะเห็นไหมนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องสวยมากนะครับ สวยกริบเลยนะครับคันนี้เนี่ย นี่นะครับ ไม่ดันไม่ไอเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ น้ำมัน power ใสปิ๊งเลยนะครับ แบบชัดเจนนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้พร้อมใช้งาน พร้อมโอน พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะส่งมอบก่อนโอน เดี๋ยวขอไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าก่อนนะครับ ยางนี่ไม่ต้องพูดถึงใช้ได้อีก 5 ปีนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ หมดปัญหาหายห่วงเลยนะครับ อันนี้จะนะครับ ยางดอกยางเหลือเต็มๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมมาฟัง อยู่ในนะครับ ข้างในว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ มีควันดำไหมนะครับ เป็นยังไง remap มาไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดู ไม่มีการ remap มาแน่นอน เดิมๆนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ ปะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงล่างกันครับคราวนี้ นะครับ ไปกันเลยนะครับ คราวนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะพาไปชมช่วงล่างกันนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo Champ ปี 2012 เดี๋ยว จะพาไปชมช่วงล่างกันได้เลยนะครับคันนี้ แล้วก็ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ไปชมช่วงล่างกันสวยๆงามๆกันครับ มาเลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับมาดูช่วงล่างกันเลยนะครับตัวหน้าเดิมแท้แน่นอนไหมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับอันนี้แผ่นตัวนี้หลุดออกนะครับตัวนี้นะครับแผ่นตัวนี้หลุดนะครับเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับเดี๋ยวเก็บงานใส่ให้เพราะว่าตัวนี้ต้องไปทำสีต้องไปทำอะไรแน่นอนนะครับกันชนหน้าตรงฝั่งนี้นะครับอันนี้นะครับแก้มหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักมาแน่นอนนะครับเห็นไหมครับอันนี้ไม่เป็นสนิมนะครับลูกมงลูกหมากนะครับ โอเคเลยนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนต่างๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูใต้ท้องนะครับ คราวนี้ดูใต้ท้องนะครับน้ำมันเครื่องก็จะไม่มีซึมนะเห็นไหมครับใต้ท้องนะครับแหลกพวงมาลัยไม่มีซึมนะครับอันนี้ใต้ท้องแห้งๆใสๆเลยนะครับดูให้ดูแบบ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับอันนี้คือเดิมๆนะครับอันนี้นะครับดูใต้ท้องนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับน้ำมันเกียร์ไม่มีการซ่อมเกียร์แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับยังไม่มีการซ่อมนะครับใต้ท้องนะครับเห็นไหมคัดทรงคัดซีสวยมาก นะตัวนี้น็อตตัวนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนถ้าน็อตตัวนี้ขยับเขยื้อนแสดงว่ารถสวมซากมานะครับเป็นรถเกิดอุบัติเหตุหนักยกหัวเก๋งมาเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ห้ามไม่มีการขันแน่นอนนะครับต้องระวังนะครับคุณไปซื้อรถต่างๆนะครับคุณต้องดูด้วยนะครับมันจะมีอยู่6ตัวนะครับผมย้ำเลยทุกครั้งนะครับที่ผมรีวิวตัวนี้1ตัวนะครับตัวแรกจะอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ซอกเนี่ยนะครับลูกค้าดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกห้ามมีการขัน1ตัวนะครับแล้วก็มาฝั่งทางนี้นะครับ เนี่ยตัวที่2นะครับ มานะครับผมพาไปดูเนี่ยตัวที่3นะครับตัวที่3แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวที่4นะครับเนี่ยตัวที่4นะครับตัวที่5จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวที่5นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวที่6นะครับ ตัวที่6จะอยู่นี้มี6ตัวนะครับเป็นการยกเครื่องลงยกหัวเก๋งลงได้เลยนะครับ6ตัวนี้ถ้ามีการขยับเขยื้อนนะครับแสดงว่ารถคันนั้นสวมซากมาเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วรถพลิกคว่ำอะไรต่างๆก็ อาจจะได้เปลี่ยนหัวเก๋งมานะครับโดยที่เราไม่รู้อันอื่นจะเดิมหมดเลยนะครับอันนี้ต้องระวังแล้วก็ท่อไอเสียนี่เดิมๆนะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับไม่เป็นสนิมเลยนะครับท่อพงท่อพักโอเคเลยนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับ นะครับตัวนี้ท่อพงท่อพักสวยเลยนะครับอันนี้ไม่มีซึมนะครับตัวนี้ก็ ส่วนกระบะด้านท้ายดูยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ vigo champ นี่นะครับกระบะด้านท้ายดูยังไงนะครับกระบะด้านท้ายก็ดูเหมือนกันนะครับมันก็จะมีน็อต6ตัวเหมือนกันจะเริ่มต้นตัวแรกตัวนี้นะครับตัวที่1นะครับตัวที่2นะครับแล้วก็ ตัวที่3ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงใต้นี้นี่นะครับ ตัวที่3ตัวนี้นะครับเป็น6ตัวเหมือนกัน อันนี้ก็ระวังเหมือนกันนะครับ อย่าให้มีการขัน เพราะว่าถ้าเกิดขันแล้วเป็นการยกลูกกระบะลงมาได้เลยนะครับ เนี่ยยกกระบะลงได้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับคือท้ายเดิมๆแท้แน่นอนไม่มีการชนนะครับยางอะไหล่เดิมแท้โรงงานเลยนะครับ ยังไม่เหยียบถึงพื้นเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ บอกได้เลยว่ายางอะไหล่ยังตัวเดิมของโรงงานเลยเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ของเดิมแท้แน่นอนนะครับ อันนี้ซุ้มเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนมาแน่นอนด้านตรงด้านท้ายนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ดูนะครับดูแผ่นใต้ท้องเนี่ย สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนทางด้านท้ายนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยเนี่ยนะครับ ให้ดูหมดเลยนะครับ ปีกนกปีกนกลูกวงลูกหมาก ไม่มีร่องรอยการถลายลงข้างทางเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับยังไม่เสร็จนะครับกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ก็เป็นรถของลูกค้าที่อยู่ นั่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ ที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ล้อแม็กซ์สวยๆเลย นะครับ อันนี้ก็ ปะ นะครับสำหรับนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ ปี 2012 คันนี้นะครับ หรือว่าปี 2010 ก็ 53 54 55 นะครับ ปี 55 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0985984026 นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 0985984026 นะครับ คันนี้ไมล์103,000 กิโลน่าจะเป็นไมล์แท้นะครับ สายพาน timing ยังไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตต่างๆนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกิ้งกังเข้ามาเลยนะครับ หรือว่า ID Line นะครับ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้ 385,000 บาทนะครับ Toyota Vigo ปี 2012 Smart Cab นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตาม สวัสดีครับ